ชาติไม่มีคิดเอาเองไม่มี
เออ
นั่งทั้งคืนไม่หลับก็ได้
อืม
พูดกับคนทั้งคืนทั้งวันมันไม่นั่งเถอะ
อืม
คุยกันไปก็ธรรมดา
อืม
ไม่มีคำว่าเหนื่อย
อืม
เหมือนกันเลยเนี่ย
อืม อืม
คนบ้าก็ไม่ใช่คนไม่บ้าก็ไม่ใช่ <laughs> มันไม่มีอะไรสักอย่าง
อืม
ดีก็ไม่ใช่ไม่ดีก็ไม่ใช่
ผมติดใจคำว่า มันมีบันทึกอันหนึ่งบอกว่า ท่านสอนมนุษย์สงหามาทั้งหมดใช้เวลา15 ปี ยังแทบจะไม่รู้และพอรู้สิ่งนั้นคืออิทัปปัจจยตา
แน่นอนเท่านั้น
มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนั้นเนี่ย
นั่นแหละก็นั่นเอง ตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้ามันหมดตัวตนเมื่อไหร่นะไม่ใช่ตัวตนนี่นะตัวตนนี่เอาไปเผาไฟนะไม่ใช่ตัวตนนี่นะ
เออ เออ
ไอ้ตัวตนเนี่ยหมามันก็ไม่กินเองบางทีเขาไปเผาไฟทิ้ง
<laughs> ครับ
ตัวตนที่นี่หมายคุณค่าของความเป็นคนของเป็นที่มันเกะกะเก้งก้าง หมดไปมันก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณค่าก็เต็มอยู่เนี่ยก็เรียกว่าตัวตน คือความรู้สึกอะความโกรธเกลียดกลัวเนี่ยหมดไปนะ
คือตัวภายในที่พูดถึง
แต่ตัวรู้สึกอะ
อ่าฮะตัวภายใน
รู้สึกว่ากูนั่นน่ะ
อ๋อ
ถ้ากูหมดเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นแหละ
อ๋อฮะ
กูมึงอ่ะมันมีสองตัว
ครับตัวที่หนึ่ง
เพราะว่า ที่หนึ่งกับกูกับมึงถ้าจะพูดภาษาเป็นธรรมะหน่อยก็ ไอ้อิทธารมณ์อนิถารมณ์อ่ะ
ครับ
นะอารมณ์ที่พึงปรารถนาไม่ปรารถนานี่เช็คออกไปเลยหมดนะ
อืม
เนี่ย ตาคุณนี่แหละคุณเห็นรูปมันสวยคุณก็ไม่มีคำว่าสวยไม่มีคำว่าไม่สวย แต่คุณก็จะยืนตรงกลางคุณจะไม่หวั่นไหวต่อทุกอย่าง นี่ก็เรียกว่ามันหมดอย่างนี้หูไอ้หมาไอ้เหี้ยเรียกว่ามันก็มีทั่วโลกหมาเหี้ยเนี่ย เห็นไหมคุณจะเอามาโกรธทำไมคุณโง่ไหมล่ะ เพราะคุณชอบใจคุณก็วิ่งหาเท่าไหร่คุณทุกหมดเลยโง่ไหมล่ะ เห็นไหม แม้นั้นจะโดยหลักมันก็ถอนความพอใจไม่พอใจในโลกออกจะได้หมดเลย มันก็เรียกว่าโดยหลักของมัน แต่เขาที่เขาเรียนใน อะไร สติปัฏฐานสี่
สติปัฏฐานสี่
นั่นน่ะกายเยกายานุปัสสีวิหรติเนี่ยเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ประจำอาตาปีสัพพชาโนสติมาวิเนยะโลเกวิชาโทมนสังมีความเพียรเพื่อเผากิเลสมีสัพพัญญะมีสติถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกหมดเลย ขึ้นอีกเวทนาเนี่ยเวทนาทั้งกายเวทนาทั้งใจมันมีสองเวทนานะ
อ่า
เวทนาทั้งใจเนี่ยต้องให้หมอท่านแก้
อืม
เวลาทั้งใจเนี่ยหมอท่านแก้ไม่ได้หรอก
อืม
ท่านจะบอกไอ้โง่เอ้ยมึงไปแก้เองเถอะ ใช่ไหม
อืม
ความรักความชังเนี่ยเขาเรียกเวทนาทางใจลูกเอ้ย
อืม อืม
<laughs> เจ็บกายมันส่วนหนึ่งเจ็บใจเข้าไปอีกโง่ไหม
อืม
เจ็บกายยังไม่พอยังไปเจ็บใจอีก
อืม
บางทีไม่ได้เจ็บเลยกายเนี่ยไอ้เหี้ย หอบเหี้ยไปนอนทั้งคืนนะกูกุ้มเนี่ยกูจะไปฆ่ามัน เจ็บไหม เหี้ยมันมีที่ไหนอ่ะ เราหอบมันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาไปนอนคุ้มอยู่นั่นน่ะ จะไปฆ่าเขาอีกฆ่าเขาเสร็จแล้วจะติดคุกไหม เหี้ยมันช่วยได้ไหมเหี้ยมันก็ไม่มี พวกนี้นะเนี่ยท่านเจ้าคุณเนี่ย
ครับ
พอไปออกมาก็เป็นเรื่องรุ่นกับเพื่อนของหลวงพ่ออยู่
อืม
เจ้าคุณเนี่ย ไม่รู้ท่านอยู่วัดไหนนะยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ว่ารู้จักว่าท่านเป็นเจ้าคุณเท่านั้นแหละ เคยเห็นพระแป๊บพระแป๊บไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้ เคยเจอกันอยู่วัดพิชัยญาติหรือเปล่าผมไม่รู้เนาะ แล้วท่านเจ้าคุณ
ไม่แน่ใจเนาะ
ฮะ
ไม่แน่ใจเนาะ
ไม่เคยไปวัดพิชัยญาติไหมอ๋อเนี่ยต้องเจอพิชัยญาติแน่นอน
ไป วิชญาติไป
เพราะเจ้าคุณเนี่ยก็จะพาผมไปเรื่อยไง
อ๋อ
ผมเนี่ยไปนอนเฝ้าเขาเป็นปีนะท่านเจ้าคุณ
เหรอ
ผมเขาบอกไม่ผมนอนนะช่างมึงป่วยกูก็ป่วยวะ นะแต่กูไม่ตายด้วยกับมึงนะ <laughs> เดี๋ยวกูป่วยมึงป่วยกูก็นอน คิดดูดิเขาป่วย เขาตื่นขึ้นเขาก็กินเขาสบายใจไหมมีคนไปนอนเป็นเพื่อนเขาอะนอนเป็นเพื่อนแบบไม่ต้องกังวลนะ
อ่า
คนก็ไปเห็นเอาไหนคนป่วย โน่นคนป่วยนอนอยู่นู่นห่มผ้าคลุมโปง เดี๋ยวคุณก็คุยจ๋อไปสิคนป่วยอ่ะ
อืม
คนที่ป่วยจริงๆก็คุยไปคนที่ไม่ป่วยก็นอน คุมโปงอยู่อายทำไมลูก เพื่อจะรักษาใจเพื่อนกันไหม ไม่ต้องการไปคุยกับใครไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นต้องการจะเป็นเพื่อนของเพื่อน ให้เขามีกำลังใจว่าโอ้คนไม่ป่วยมันทนขนาดนี้มันก็เป็นกำลังใจนะ ไม่ได้ทนไปด้วยความที่มันตั้งใจจะช่วยเพื่อน ช่วยอะไรไม่ได้ก็เป็นกำลังใจเฉยๆเนี่ยอย่างหมอเลยหายไม่หายไม่เป็นไรแกมาจับให้มันก็สบายไปเยอะแล้ว ใช่ไหมก็น้ำใจอ่ะ ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองนะเนี่ย หลวงพ่อก็ไม่รู้จักเมื่อก่อนนะเนี่ยหลวงพ่อก็ไปคุยทับแกก็
<laughs>
ไปงับเอางับเอาอิ่มเลย หัวเราะอีก
เออหลวงพ่อนี่จริงใจดีมากเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออ
คิดดูดิ
คำนี้เลยจริงใจมากเลย
คิดดูป้อนให้งับเอางับเอาไม่มีเสียงเลยแกได้ไหมล่ะ
เออ
เนี่ยธรรมะมันอยู่ตรงเนี้ยมันงับเอางับเอาเนี่ย
เออ สาธุนั้นหนุ่มจะถามว่าช่วงที่มีคำคำหนึ่งจากท่านพุทธทาสว่าพระพุทธรูปบังพระธรรม
อ๋อลูกไอ้คือคนมันไปติดตรงหินปูนไปกราบมันเลยติดอยู่ตรงนั้นมันก็
ครับ
เลยผ่านไปไม่ได้
ครับ
ที่จริงพระธรรมมันอยู่ในหัวใจของลูกมันไม่ได้อยู่ที่อิฐปูนแต่นั้นเป็นสัญลักษณ์ลูก
ครับ ครับครับ
สัญลักษณ์กราบไปไม่เป็นไรหรอกน้อมมันในใจเราตรงนั้นเอง
ครับครับ
เขาไม่ได้ห้ามหรอกลูกเขาไม่ได้ไปดูถูกหรอกของรักของใคร่กันแต่เราไม่ไปยุ่งกับมันนะเอามันมาใช้เป็นประโยชน์ลูก
อือฮึ
บอกมาดิพระสงฆ์บังลูกชาวบ้านเป็นไงชาวบ้านลูกชาวบ้านบังพระสงฆ์เป็นไง ถามมาดิ พระพุทธเจ้าดังพระพุทธรูปดังพระพุทธเจ้าพระ
เออ
ใบลานบังพระธรรมเนี่ยต้องพูดให้มันถูกอีกลูก
เออ
มันต้องอย่างนั้นเนี่ย ใบลานก็คือหมายถึงนี่เขาไปเรียนปรัชญาเนี่ย
อ่าฮะ
มันไม่จบสักที
ครับ
เรียนไปก็ยังเวียนไปหาชาวบ้านอยู่ลูกไปถามท่านเจ้าคุณเนี่ย รุ่นแกเหลืออยู่กี่คนน่ะยี่ดูดิ
นี่เอกปรัชญาครับ
นั่น
โอ้เอกปรัชญาด้วย
เอกปัญญาด้วยดูดิ
ปรัชญาอ๋อ
ดูดิ เพื่อนฉันเนี่ยดรมหาบางพวกนั่นทั้งนั้นเลย ไม่รู้ล่ะปรัชญาเต็มๆเลยแล้ว
อือฮะ
ที่ดู พวกดรมหาบางพวกดร อะไรที่อุบลเนี่ยเพื่อนทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
ดรนั่นจบโน่น พาราณสีองค์หนึ่งจบที่อะไรที่
โอ้จบอินเดียด้วยอืม
อินเดีย แต่ว่านั่นแหละมันยังกลัวตายงงๆอยู่นะมันยังวนเป็นลูกชาวบ้าน มันไปได้ที่ไหนอ่ะ คิดดูรุ่นหลวงพ่อมันน่ากลัวตายไหมล่ะ
ครับ
ใช่ไหมหลวงพ่อนี่เจ็บหลวงพ่อก็เจ็บเจ็บก็บอกมันเจ็บ
อือฮึ อืม
ถ้าคางอายหมาไหมลูก มันหายไหมถ้าคางนี่เจ็บเนี่ย
อืมไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หายถ้าคลางเอาก็
นอนก็ไม่หาย
เออ
ตื่นขึ้นมันก็ปวดอยู่นั่นแหละ มันเรื่องของมันลูก
อือฮึ
เวทนาทางกายเราต้องรู้มัน เนี่ยคิดดูดิเนี่ย มันยังมาคอยกล่อมขาให้ฉันสบายอยู่เนี่ย
<laughs>
ยังใช้นะแกบอกมานั่งมานั่งวันเนี้ยบอกเลย
เออ
เนี่ย ถูกใจนะจึงจะบอกจึงจะทำให้นะไม่ถูกใจไล่หนีแล้ว เอา
<laughs>
คือคนที่แค่พูดเข้าใจกันถูกใจกันอะไรก็ให้ได้วะ
เออ ครับครับใช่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 
ใช่ไหม ไอ้นั่นหลวงพ่อเนี่ยท่านเคยขัดคอคนที่ไหนหลวงพ่อเนี่ยดูสบายเลยดูที่ แกห่วงเนี่ยในมึงพายไปที่ย่ำเงินกูดิมึงพายไปมึงจะเอาเท่าไหร่เอาไปแกห่วงไหม เอาเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวแกไม่ได้สนหรอกมึงโง่มึงเอาไปดิ แกเพียงแต่ว่าเอามาใช้มันนั่นเฉยๆนั่นดูเด่นมันเป็นเศรษฐีมันเอารถมาขับก็แกนั่งอีก ต้องไปหาไอ้คนขับเนี่ย คนจริงมันเป็นอย่างนี้ลูกมีแต่คนมีอาสาทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องไปจ้างมันมาหรอกพวกนี้ไปจ้างมาที่ไหนอ่ะ ธรรมดาที่ไหนมันจะมาเอาทำไมเงินมันมาทำไมมันไกลที่ไหนหน้าต่อแต่ยี่ดูบินมากกว่าคุณหญิงนู่น ธรรมดาไหนลูก
รถมายังครับท่าน
ไม่ใช่ง่าย
รถรออยู่แล้วเอาไป
อ้าว
ไป
นมัสการลาครับขอบพระคุณโห
ไป ไปนั่นไป รถร้อนไปเจอกัน
โน่รถรออยู่แล้ว
รถรออยู่นะ ฉันจะคุณไปด้วยเหรอ?